สวัสดีครับก๊อฟฟอร์ดครับ คลิปนี้นะครับก๊อฟจะพาลูกค้า ทุกท่านนะครับ มารับชมรีวิวนะครับรถ เอส ยู วี ของเรานะครับ ก็เป็นรุ่น Ford Everest นะครับของเราเป็น Everest Everest เนี่ยมีจำหน่ายทั้งขับสองขับสี่นะ ต้องบอกก่อนเลยนะครับ มีหลายรุ่นมากๆเนาะ ก็ขับสองก็จะมีตัว Trend ตัว Sport นะครับ Sport นี่เพิ่มแพ็กเกจได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวไทเทเนียมนะครับที่เป็นตัวท็อปนะฮะของตัวขับสอง แล้วก็ตัวขับสี่นะครับก็จะไปเริ่มด้วยตัวไทเทเนียม ตัว Wildtrak แล้วก็ตัวแพลตินัมที่เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ ก็ หลายเขาเรียกว่ามีหลายรุ่นให้เลือกนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าชอบนะครับ ราคาก็แตกต่างกันไปต่างกันที่ออปชั่นตัวรถนะครับ อ่าวันนี้นะครับรถที่มารีวิวจะเป็นตัว Everest Sport บวกแพ็กเกจนะฮะก็ต้องบอกเลยนะว่าเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆนะครับ เป็นหนึ่งรุ่นที่ใช้คำว่าคุ้มค่ามากๆนะครับของตัวขับสองนะครับได้รับความนิยมเยอะมากๆนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็พาไปชมรูปแบบการตกแต่งนะครับที่ลูกค้าเลือกนะครับ ก่อนไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ไปเร็วกันนิดนึงนะครับ ก็ New Ford Everest Sport นะครับบวกแพ็กเกจ B นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรครับ เป็น single turbo เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ เกียร์ออโต้ Ford ก็เล่น manual หรือ semi auto ได้นะครับ แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่าย หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ไปชม ก็คันนี้นะครับใส่กระจังหน้า Ford นะครับ บางคนเรียกกระจังหน้า Raptor นะฮะ ที่ผมไม่เรียกเพราะลูกค้าบางคนน่ะสับสน ระหว่างไอ้กระจังหน้าที่เป็นชุด Raptor ใหญ่อะกับ กระจังหน้าที่เป็นแบบนี้นะครับ บางคนเรียกกระจังเล็ก บางคนเรียกกระจังใหญ่นะครับ แต่ต้องบอกก่อนมันใส่ด้วยกันไม่ได้ ผมเลยเรียกกระจังหน้า Ford เพราะว่าตอนถ้าเกิดเป็น Raptor จริงๆอะครับ กระจังมันจะใหญ่ลงมา มันจะไม่เหมือนกันเนาะนะครับ ก็เลยเรียกอย่างนี้อะ เอาเป็นว่า ช่องเราก็เป็นอย่างนี้มาตลอดเนาะตลอด สองสาม ปีนะครับ กระจังหน้าตัวนี้เดิมอ่ะเป็นสีดำด้านนะครับ ท่านใดต้องการทำดำเงาทั้งหมดอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเอาเป็นดำด้านตัวหนังสือสามมิติก็สามมิติก็ขาวดำแดงดำเทาดำอะไรอย่างเงี้ยครับที่ตัดสีกันก็ได้ หรือจะเอาเป็นตัวหนังสือแดงตัวหนังสือขาวตัวหนังสือน้ำเงินนะครับ ก็สามารถแจ้งได้เนาะไฟ แอล อี ดี สามจุดด้านบนจะต่อไม่ต่อก็ได้ จะต่อก็เลือกได้ระหว่างขาวกับส้มนะครับ ก็ ชอบแบบไหนแจ้งได้เลยนะครับ หรือจะไปใส่กระจัง Victor นะครับ กระจัง King Series กระจังอะไรก็ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเราชอบนะ อย่างคันนี้เราเน้นแบบดุๆนะครับเหมือนคันที่เราเคยรีวิวไปนะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าบอกโหดูมาแล้วชอบนะครับมันดุดีนะครับ ก็อ่ะนี่เลยครับ ตามนี้เลยนะครับ รถตัวนี้นะครับที่ปัดน้ำฝนออโต้นะไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Multi Reflector มีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับแล้วคันนี้มีแพ็กเกจก็มีระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี Everest เนี่ยไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ทุกรุ่นนะครับแล้วก็จะมีห่วงลากนะครับคู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเนาะ คันนี้ใส่สเกิร์ต Victor นะครับก็เป็นตัว วี สอง เลือกทำสีดำแบบนี้นะฮะ เข้มๆเลยนะครับ คันนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับเพราะเป็นตัวมีแพ็กเกจนะมีระบบเตือนกันชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัตินะครับตรวจจับคนเดินมีระบบรักษาเลนมีควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างแบบหยุดนิ่งและไปต่อหรือ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go นั่นเอง กระเถิบมาด้านข้างนะครับ ก็ คิ้วล้อนะครับก็มีให้เลือกแบบแนบกับแบบโป่งเนาะคันนี้ก็เลือกแบบโป่งออกมาอย่างนี้นะครับก็ทำเป็นสีดำเงาเลือกได้ครับจะเอาดำด้านดำเงานะครับชุดแต่งนี้ เดินด้วยยางไม่ได้ยิงซิลิโคนนะครับ เอเวอเรสต์นะครับระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าคันนี้ก็ใส่ล้อแม็กยี่สิบนะครับ ใส่ยาง เอ ที ดี เซนตินะสองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบนะครับ แม็กก็มีให้เลือกนะครับยางก็มีให้เลือกนะก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับขึ้นอยู่กับงบที่เราตั้งไว้ แก้มนะครับเป็นครีบระบายความร้อนครอบกระจกนะครับตัว Everest Sport เนี่ยจะเป็นดำเงานะครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะครับและด้านข้างก็จะมีระบบนะครับ blind spot นะครับเป็นเตือนจุดอับจุดบอดตรงนี้เนาะ ราวหลังคาเป็นสีดำนะครับคันนี้ใส่กันสาดนะครับนี่ ใส่กันสาดแท้นะครับใส่ฟิล์มเซรามิกนะครับมือเปิด นะครับเป็นสีดำเงามาพร้อมกับระบบ smart key ก็ touch ล็อกรถหรือว่ากำมือปลดล็อกรถได้เพียงแค่มีกุญแจอยู่ที่ตัวนะครับบันไดเป็นบันไดสีดำช่วงล่างด้านหลังเป็น one link นะครับรถคันนี้เป็น Euro Five นะครับเอเวอเรสต์เราต้องเติมน้ำยา AdBlue เนาะ ด้านท้ายนะครับไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี Signature นะครับตัวสปอร์ตเนี่ยตัวหนังสือจะเป็นสีเทานะจะต่างกับตัวไทเทเนียมนะตัวไทเทเนียมจะเป็นโครเมียมนะครับ ด้านฝาท้ายมีไฟเบรกดวงที่สามมีน้ำล้างกระจกมีไล่ฝ้านะครับอ่า มีกล้องถอย มีไฟตัดหมอกหลัง ด้านหลังก็มีระบบเตือนกันชนเมื่อถอยและระบบช่วยเบรกนะครับฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับแล้วก็ คันนี้นะครับก็ใส่สเกิร์ตด้านหลังของ Victor นะครับวันนี้เลือกเป็นท่อสี่เหลี่ยมนะครับสีโครเมียมท่อก็จะมีสี่เหลี่ยมกับ infinity ก็ขึ้นอยู่กับชอบนะครับจะเอาโครเมียมแบบนี้หรือจะเอาดำก็ได้นะครับ คันนี้เบาะหนังเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแปดทิศทางพวงมาลัยไฟฟ้านะครับจอเรือนไมล์เนี่ยก็จะเป็นเอ่อแปดนิ้วนะครับแต่จอกลางเป็นตัวมีแพ็กเกจอะครับก็จะเป็นสิบสองนิ้วสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยนะครับ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สาย นะครับรองรับโทรฉุกเฉิน เนาะ นี่ คุ้มคันนี้ผมบอกเลยนะครับเป็นรถที่แบบคุ้มได้รับความนิยมมากๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีระบบ Auto Start Stop นะครับเพราะว่าเป็นตัว Euro ไฟว์นะมีโหมดการขับขี่สี่โหมดนะครับก็ปกติประหยัดลากพ่วงถนนลื่นทุกโหมดก็ใช้ได้ตามสถานการณ์นะครับไม่ต้องจอดก็ขับแล้วก็จิ้มโหมดได้เลยเนาะ อ่ะรุ่นนี้เอเวอเรสต์จะเก๊จะเป็นสองชั้นนะนะครับแล้วก็ลูกค้าจะถามกันเยอะว่าตัวสปอร์ตเนี่ยมันมีไฟตกแต่งห้องโดยสารไหมไม่มีนะครับไฟตกแต่งห้องโดยสารจะเริ่มด้วยตัวไทเทเนียมนะฮะ ก็ยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ